กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล วันว่างๆดูแลรักษาบ้านดูแลรักษารถยนต์ด้วยตนเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมีไอเดียเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมส่วนนี้ก็คือสนามหญ้าบริเวณหน้าบ้านของผมเองนะครับซึ่งสนามหญ้าตอนแรกๆผมได้ซื้อเป็นหญ้าสนามแบบแผ่นนะครับมาปูไปปูมาอยู่ได้2 ปีนะครับผมหญ้าที่ผมปูเป็นสี่เหลี่ยมตอนนี้มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ <laughs> มันเริ่มลามเข้ามาตรงหินอิฐดำนะครับผมตรงหินดำนะครับประทานโทษทีครับมันลามขึ้นมาตรงหินดำนะครับแต่ก่อนผมปูแค่บริเวณท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมยาวไปถึงหน้าประตูนะครับตรงไม้หินอ่อนนะครับผมก็เลยว่าจะทำขอบฟุตบาทหรือว่าขอบสนามหญ้าให้แก่บริเวณนี้นะครับผมขั้นตอนแรกผมก็จะเริ่มทำการตีเส้นก่อนนะครับผมดึงเชือกนะครับผมจากบริเวณที่ไม้ปักไว้ยาวไปถึงประตูหน้าบ้านเลยนะครับผมโอเคครับผมขั้นตอนต่อไปเริ่มทำการขุดได้เลยเราก็จะขุดเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับขุดให้มันใหญ่กว่าอิฐบล็อกนิดนึงนะครับเพราะว่า อุปกรณ์วัสดุที่ผมจะใช้ทำขอบฟุตบาทหรือว่าขอบสนามหญ้านั้นผมจะใช้เป็นอิฐบล็อกทั่วไปเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับส่วนวิธีการก่อวิธีการผสมปูนก็ทำแบบเดียวกันกับการก่อผนังตัวบ้านเลยนะครับผมก็มีหลายคลิปนะครับผมที่เขาสอนวิธีการก่ออิฐบล็อกนะครับผม ก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับผมนะครับตรงพื้นนะครับผมก็จะเอาปูนลงไปก่อนนะครับส่วนอิฐบล็อกนะครับเราจะเอาตรงที่มันมีรูคว่ำลงไปนะครับผมตรงกลางเราก็จะเชื่อมต่อกันด้วยปูนเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะก่อเป็นรูปตัว L นะครับผมแต่อันดับแรกผมจะก่อตรงก่อนนะครับผมก่อตรงยาวไปถึงหน้าประตูเลยนะครับผมก็คือเราจะแบ่งโซนซ้ายกับโซนขวาโซนซ้ายเป็นสนามหญ้าตรงกลางนะครับผมเป็นหินดำแล้วก็ตัวขอบสุดก็จะเป็นกระถางต้นไม้นะครับผมทำเป็นกระถางต้นไม้ทำจากอิฐบล็อกเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถอยรถต่ำก็แข็งแรงดีนะครับผมก็ไม่ได้ก่อสูงมากนะครับก่อลงไปขุดลงไปความลึกนี่ก็คือครึ่งหนึ่งของอิฐบล็อกเลยนะครับผมก็จะพอดีนะครับไม่ทำสูงมากนะครับทำเท่าที่เวลาเราเดินก้าวข้ามไปข้ามมาได้สะดวกสบายนะครับเพื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมกำลังมองหาไอเดียการจัดสวนนะครับผมก็นำมาฝากเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะทำการรีขั้นตอนเลยนะครับผม โอเคนะครับผม2 วันผ่านไปนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผมการทำขอบฟุตบาทให้แก่บริเวณหน้าบ้านของเราตรงกลางก็จะเป็นหินดำแบบนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นสนามหญ้าแล้วก็ต้นไม้ต่างๆที่ผมปลูกไว้นะครับมันก็จะดูดีขึ้นนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมแต่ก่อนนี้ก็คือดูไม่ได้เลยนะครับผมหญ้าได้ลามเข้ามาหาตรงอิฐหินดำนะครับผมก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับว่าโซนไหนเป็นโซนไหนนะครับผมพอทำเสร็จก็จะดูดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือกระถางดอกไม้ผมจะทำเป็นกระถางยาวเลยนะครับผมครับปูยาวเลยนะครับก็ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะครับ ส่วนบริเวณที่หินไม่เต็มเราก็ซื้อมาเติมนะครับ พอดีว่าวันนี้ร้านหินปิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อมาเติมนะครับนี่ก็คือตรงหน้าบ้านนะครับผมก็จะทำเป็น กระถางนะครับผมเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลวดลายต่างๆนะครับก็แล้วแต่คนจะประยุกต์ใช้ไอเดีย ต่างๆนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ได้ถอนหญ้านะครับ ว่างๆก็จะนั่งถอนหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันเป็นโซนหินดำกับโซน หญ้านะครับผม โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็นำ เทคนิคไอเดียเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ